มี สมาชิกมาสองคนกำลังกอดคอกันมานั้น
I, I'm trying to get I'm tr- I'm trying to get my feel about where to pitch the the session here, okay?
พี่ น้อง คู่หู
อ่าก็คือก็พยายามที่จะคิดถึงนะว่าเราจะสอนนะคะวาระการสอนหรืออ่าอ่าบทเรียนที่เราจะสอนนี้จะสอนยังไง
Because I've originally planned that
เพราะว่าเขาได้ วาง
that this is strictly for people to run cell groups.
วางแผน ไว้แล้ว คือเขาวางแผนไปแล้วว่าคือที่เขาจะสอนคือสำหรับคนที่จะเปิดคือทำงานเกี่ยวกับ เซลล์กรุ๊ปและเปิดเซลล์กรุ๊ปแต่ว่าไม่เป็นไรเมื่อมาถึงที่นี่แล้วก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้
But never mind. You know, yesterday I spent uh, together with James and, and Sean, uh, with Pastor, Pastor Sien,
เอ่อ เมื่อวานนี้เขาก็ใช้เวลาที่จะคุยด้วยกัน
uh,
นะคะทั้งสี่สี่ท่าน
discussing about the Morkans.
ก็พูดถึงเกี่ยวกับชาวมอร์แกน
Now, there are so many people involved in doing ministry with Morkans.
เพราะว่ามีมีหลายคนหลายมูลนิธิที่เข้าไปนะคะมีส่วนสำหรับทำ ภารกิจที่ส่วนที่มอร์แกนนั้นมีมาก
And there are so many uh, different organizations as well.
อ่าฮะแล้วก็มีองค์การองค์กรต่างๆที่ต่างกันด้วยองค์การต่างๆมากมายหลายองค์การ
And where do we start?